ค่ะ มาถึงช่วงข่าว พี อาร์ ของเราประจำสัปดาห์กันนะคะ กับข่าวแรกเลยค่ะ ถ้าคุณเคยประทับใจกับความรู้สึกนุ่มแน่นของเหล็กมิซูโน่มาแล้ว ครั้งนี้ลองมาสัมผัส feeling ที่หนักแน่นทรงพลังในหัวไม้ของพวกเขากัน กับซีรีส์ล่าสุด Mizuno เอส ที สองสามศูนย์
เมื่อล่าสุดนะครับ บริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Mizuno Golf ประจำประเทศไทยครับ นำโดยคุณอภิพัฒน์อันประเสริฐพร Brand Manager Mizuno Golf ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวตระกูลหัวไม้รุ่นใหม่ครับ Mizuno เอส ที สองสามศูนย์ อย่างเป็นทางการ โดยไฮไลท์ของรุ่นนี้นะครับก็คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่าง Cortex Chamber ที่พัฒนามาใช้กับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกครับ
เอส ที สองสามศูนย์ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Cortex Chamber ที่พัฒนาขึ้นโดยโครงสร้างล่องหลังไม้ พวกเขาเลือกปรับเปลี่ยน wave sole ที่คล้ายกับสปริงก่อนหน้านี้ แต่ครั้งนี้เป็นช่องว่าง แล้วใส่วัสดุเข้าไปนะคะ โดยมีวัสดุยาง Elastomeric ที พี ยู ที่มีคุณสมบัติ การรองรับแรงปะทะจากหน้าไม้ก่อนจะคืนตัว ส่งพลังกลับไปยังหน้าไม้ ให้หน้าไม้มีพลังที่ดีดตัวสูงขึ้นไปอีก
ส่วนวัสดุอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่อยู่ภายในนะครับก็คือตัวถ่วงน้ำหนัก Stainless Steel ครับซึ่งวางไว้หลังหน้าไม้ โดยจะเข้ามาช่วยลดอัตราสปินครับพร้อมเพิ่มความหนักแน่นในการปะทะลูก ให้ได้ความรู้สึกที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น นักกอล์ฟจะสามารถสัมผัสความหนักแน่นนะครับของ Cortex Chamber ได้ในทุกโมเดลของ Mizuno เอส ที สองสามศูนย์ ที่เปิดตัวออกมา สาม โมเดล ไล่ตั้งแต่ เอส ที แซด สองสามศูนย์ ที่เน้นกระจายน้ำหนักอย่างสมดุลเพื่อให้ได้ไฟล์บอลที่พุ่งตรง เสถียร แม่นยำ และเพื่อเป็นการตอบรับการมาของ เอส ที สองสามศูนย์ รุ่นใหม่ Mizuno ยังเตรียมการจัดการแข่งขันตีไกลนะครับขึ้นอีกครั้งในปีนี้ โดยสามารถดูรายละเอียดการแข่งขัน การสมัคร และวันเวลาสถานที่การจัดการแข่งขัน ได้ที่ Facebook Mizuno Golf Thailand ครับ